ด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาสร้าง พระธาตุกันนะครับวันนี้เราจะมาสร้างพระธาตุทรงระฆังคว่ำ อันแรกเราก็ต้องเอาอันนี้ก่อนนะครับไอ้บล็อกขาวๆเนี่ยจะเป็นบล็อกเรียบนะครับ หรือว่าใครจะเอาบล็อกทองก็ได้ก็แล้วแต่แต่ผมจะเอาบล็อกทองหรือว่า ถ้าเราจะเอาบันไดก็ถ้าจะเอาแบบเรียบๆสีขาวนะครับก็ต้องเอาไอ้พวกนี้นะครับ เพราะว่าผมจะเอาสีทองผมก็เอานี้เอาไปอะไรไป แป๊บนึงนะครับนี่ จากนั้นนะครับ แล้วก็ ไปเอา โอ้โหรู้ละอันนี้นะครับ รอดูนะครับวิธีทำนะครับเริ่มแรกเราก็จะ นะครับบล็อกทองนะครับ1 2 15 คูณ 15ผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับแล้วก็นับ1ตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วก็ เอามาเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับวิธีทำนะครับ เริ่มมาอย่างนี้หนึ่งอย่างนี้ อย่างนี้ ก็มาตรงนี้แล้วก็ หนึ่งนะครับเอาอีก หนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็เพิ่มมาทางนี้กับทางนี้ทางนี้กับทางนี้แล้วก็ ตรงกลางแล้วก็ชึบชึบโอเคนะครับ ทำเร็วๆก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูใหม่ก็ได้นะครับตรงนี้ ไม่ใช่โอเคอย่างนี้อย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทรงระฆังคว่ำนะครับจากนั้นเราก็ อย่างนี้นะครับ มีแจ้งเตือนนิดหนึ่งขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็ทำตามมาเลยนะครับทำให้มัน ได้นะครับแล้วก็ ทำมาอย่างนี้พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เอานี้ อย่าเพิ่งเพิ่มมุมให้มันนะครับมุมตรงเนี้ย เนี่ยจุบจุบ จุบ จุบจุบ จากนั้นนะครับแล้วก็ อย่างนี้นะครับวางบันไดไปเลยนะครับ วาง วางอย่างนี้วางอย่างนี้ วาง หนึ่งนะครับ วางอย่างนี้นะครับ จนเสร็จนะครับ วาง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  วางไปเลยนะครับ วางอย่างนี้นะครับ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วมันก็จะ ทำไมผมกดไม่ถูกเนี่ย ผมว่าผมน่าจะไปปรับ ตรงที่กดเพราะว่ามันเล็กไปงั้นผมไปปรับก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็ปรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จากนั้นพอเราได้อย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มาบล็อกเดียวเราก็ต่อต่อกันอย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อันนี้ผมก็เอาต้นแบบมาจาก เขาสอน พี่เขาชื่อช่องอะไรเนี่ยนะครับจำไม่ได้นะครับ สอน ผมทำ หลายแบบนะครับ นี้นะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งครับ เพิ่มอย่างนี้นะครับไปอีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จึบจึบจึบ นี่นะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จึบจึบจึบ นี่นะครับแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ จึบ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  จึบจึบจึบ ตรงนี้ตรงนี้ โอเคครับจะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเรามาวางบล็อกกับหัวนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ บันไดกับหัวแล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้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  นะครับ ขึ้นมาเสร็จเลยครับ อย่างนี้ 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 อย่างนี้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  ชึบ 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 ยังไงอะชึบ ไม่ได้ ชึบ ชึบชึบชึบอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ วางบล็อกผิดก็ขออภัย ผมสร้างไม่ค่อยชินนะครับ โอเค ชึบ ชึบ เอาเป็นอันนี้เป็นบล็อกทรายใช่ไหมครับ บันไดทรายเนาะ ชึบ ชึบ แล้วเราก็เติมตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ มีเสียงบัวรบกวนนิดหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็มาทำบันไดอย่างนี้นะครับ ทำแล้วครับทำมาเรื่อยๆ จึบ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  ทำมาเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จึบ จึบจึบ ใส่ไม่ใช่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ออกตรงนี้อย่างนี้นะครับ ฐานก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับนี่นะครับฐาน จากนั้นนะครับเรามา อันนี้นะระดับสายตาเห็นอย่างนี้นะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทำแบบนี้มานะครับ เชิบ ทำอย่างนี้เสร็จเลยนะครับ จบ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอเค จากนั้นเราขึ้นมา5นะครับ ขึ้นมา5 1ได้แล้วใช่ไหมครับ2 3 4 5อย่างนี้นะครับ ทำนะครับ ทำ จึบจึบจึบ แป๊บนึงนะครับนี่ เนี่ย แป๊บนึงนะครับขออนุญาตปรับเวลานะครับ อ้าวทำไมกดไปเนี่ยโอเคโอเคโอเคปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวมันจะนะครับสว่างจ้าเลยครับ ผมก็จะใช้น้ำยาตาสว่างนะครับ ทำอย่างนี้เลยนะครับ ปรับเวลาเลย อันนี้ผมเป็นเวอร์ชัน17 ตัวเต็มนะครับจะเป็น Minecraft PE นะครับ ตัวเต็มมันก็จะมีเทียนมีหลายอย่างอยู่นะครับ พอได้อย่างนี้ใช่ไหมขึ้นมา5นะครับแล้วก็เพิ่มมุมให้มันเสริมมุมเสริมมุม เสริมมุมจากนั้นนะครับเราก็เอาบันไดนี่แหละครับ ทำเลยครับ ชึบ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  อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่างนี้อย่างนี้อันนี้เป็นทรงระฆังคว่ำนะครับ ไปทุบทำไมแล้ว นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เราวางตรงนี้ครับ นี่ วางอันเดียวนะครับวางเดียวเพื่อเราจะใส่ไฟ อันนี้ครับไฟอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ จากนั้นเราก็อันนี้ขึ้นมาขึ้นมา จึบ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  นี่อย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็วางไปเลยครับ นี่นะครับ วางตามที่ผมสอนเลยนะครับ วางอย่างนี้นะครับ จึบจึบ จากนั้นเราก็ขึ้นมา ครับ ขึ้นมา ขึ้นมา ใครอยากทำเป็นสีขาวก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ จึบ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  ทำอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปิดตรงนี้นะครับ ปิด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  จากนั้นเราก็เอามาอีกหนึ่งครับ เอามาอีกหนึ่งนะครับ อย่างนี้หนึ่งแล้วก็ตรงกลางขึ้นมา1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3จากนั้นนะครับเรานี้ก็ ขึ้นมาให้มันเท่ากันเป็น เท่ากันนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ จากนั้นเราก็เอาข้างในให้มันเท่ากันนะครับ อาจจะไม่เหมือนพี่เขาโดย 100% นะครับก็แบบคนอื่นนิดนึง อย่างนี้นะครับ มันจะได้ประมาณนี้ อีกของพี่เขาน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ใครอยากได้อีกแบบนึงก็สามารถทุบตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วมาสวยว่าทุบตรงนี้ทิ้งนะครับ ทุบ ทุบทุบอย่างนี้นะครับ ของพี่เขาน่าจะประมาณนี้นะครับ ทุบแล้วก็จากนั้นนะครับ แล้วก็ปิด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 หมดเลยนะครับ ปิดจึบจึบจึบ แล้วก็ขึ้นมาเป็น3อย่างนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ปรับเป็นธรรมดาก่อนนะครับ จากนั้นก็ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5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  จากนั้นนะครับ ตรงนี้ขึ้นมา 3 1 2 3 จากนั้นเราไปเอายอดกันครับ ยอดก็จะมีไอ้ไฟตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะ เอาไป แล้วก็จะมีโซ่นะครับ โซ่ มีรั้วด้วยนะครับ รั้วน่าจะเป็นรั้วอันนี้ จากนั้นนะครับก็ไม่ใช่รั้วกำแพงสิ จากนั้นเราก็ใช้รั้วนะครับ แค่นี้เลยครับยอด อันนี้ก็ขึ้นมา 1 2 3 อย่างนี้3นะครับ 3 ตรงนี้ก็ขึ้นมา 4 1 2 3 4 แล้วก็ยอดตรงนี้นะครับ เอาอันเดียวนะครับจากนั้นเราก็เอาใส่โซ่ 1 2 3 ครับ เสร็จแล้วครับ ก็อยากเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมติว่าจะทำเป็นเจดีย์บริวารอีกนะครับ แล้วก็ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ออกมาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้ใครอยากทำเจดีย์บริวาร ทำยังไงนะ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ใครอยากทำเจดีย์บริวารนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ วิธีทำเจดีย์บริวารนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาตรงนี้เป็นบันไดกลับหัวนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็เอานี้ขึ้นมาสองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่บันได บันได บันไดยอดอีกเป็นสอง จากนั้นเราก็ใส่แค่นี้เลยครับ โอ้ ไม่ใช่ ใส่นี่แค่นี้เลยครับ เป็นเจดีย์บริวารทำให้ครบสี่อันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอทุบอันนี้ก่อนนะครับ เพราะผมไม่เอาเจดีย์บริวารนะครับ ใครอยากได้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ทำไมครับ ทุบก่อนเราจะจากกันไปนะครับ ทุบแป๊บนึงครับ ขอทุบเป็นเวลาแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บ ตอนนี้ได้ โอ้ 13 นาทีเองนะครับ สร้างง่ายมากเลยครับ สร้างแป๊บเดียวนะครับ นะครับ อ่ะ นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะ